ข่าวดีน้องลีโอเปิดตัวเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลงและเพลงนี้แม่เดือนบอกว่าจะได้ฟังก่อนงานเสือน้อยลีโอแฟนมิต ทั้งยุ้งข้าวมีอัปเดตแม่เดือนมาเล่าตอนที่ 12 มีข้อความเกี่ยวกับเพลงนี้ประมาณว่า เปิดตัวเพลงน้องลีโอชื่อเพลงรักเข้าไส้ เตรียมตัวไว้เลยจ้าแม่แม่เพลงนี้แม่เดือนวางแผนว่าจะปล่อยให้ได้ฟังก่อนวันแฟนมิต จะได้ร้องจะได้เต้นกันให้สนุกเข้าไส้ไปเลย แม่เดือนรับประกันเลย งานนี้ทุกคนต้องยิ้มค้าง เก็บความสุขกลับบ้านกันเต็มอิ่มแน่นอน FC แฟนคลับแม่ๆรอฟังเพลงใหม่น้องได้นะครับ เร็วๆนี้ เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่อาจารย์โกลำลูกกาแต่งให้กับน้องลีโอนะครับ